ใครที่กำลังมองหาร้านเติมโรบัคระบบ VIP Server และ ID Pass รับฟาร์มแบบต่างๆ บริการดีบริการทันใจต้องร้านมารุช็อปเท่านั้น แถมยังรับกดผล game pass รวมถึงไอเทมต่างๆ สุดท้ายดี ทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันพร้อมหมัดและดาบราคาถูก ถ้าใครสนใจ สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ลิ้งเพจด้านล่างหรือเว็บไซต์ได้เลยนะครับ
โอเคผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านที่น่ารักทุกคนเลยนะครับผมนะฮะสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีกันด้วยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้ของเราเนี่ยเราจะพาคุณผู้ชมนั้นมาเปรียบเทียบ damage กันนั่นเองนะครับผมนะฮะระหว่างผลแสงที่ตื่นแล้วกับผลแสงที่ยังไม่ตื่นนะครับผมนะฮะก็คือจะพาคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะไปดูความแตกต่างของ damage กันนั่นเองนะครับผมนะฮะว่า skill หนึ่งนั้นมี damage เท่าไหร่นะครับผมนะฮะแล้วก็ทางด้านของผลตื่นเนี่ยมันแรงกว่าผลที่ยังไม่ตื่นเนี่ยเท่าไหร่นะครับผมนะฮะโอเคผมนะฮะไม่รอช้านะครับผมนะเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยละกันนะครับผมนะฮะอันดับแรกคือเราต้องไปหากระสอบทรายชั้นดีกันก่อนเลยนะครับผมนะฮะนั่นก็คือเจ้าดัมมี่นะครับผมนะฮะ2.50 บาทบล็อกเด้งไม่ใช่นะครับผมนะนั่นมันการพนันนะคุณผู้ชมนี่ตุ๊บตุ๊บเอ้ยเอาว่ะ skill ผลแสงโคตรสวยเลยคุณผู้ชมเอาจริงนะส่วนตัวคือแบบชอบมากนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปดูกันว่าผลแสงนี้จะมี damage เท่าไหร่นะครับผมนะฮะไม่รอช้าเดี๋ยวขออนุญาตจัดการนะครับผมเนี่ยเฮ้ยบอสหายไปไหนบอสอ๋อ นึกว่าหายไปไหนนะครับผมนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตรับ quest ก่อนดีกว่าไม่รับดีกว่านะครับผมนะฮะโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะฮะเริ่มจากการตีธรรมดากันก่อนนะครับผมนะอยู่ที่ประมาณกะฮะกูเล่นสายอะไรเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับอ้าวกูเล่นสายดาบนะครับผมนะเดี๋ยวขออนุญาตขอตัวไปเปลี่ยนแป๊บนึงฮะอ่ะโอเคกลับมาแล้วนะครับผมนะฮะเอาบอสกูหายอีกแล้วมุกเดิมนะครับผมนะฮะโอเคผมนะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับผมนะฮะขออนุญาตตีสดๆก่อนเลยนะครับผมโอ้718นะครับผมนะฮะสำหรับ damage ต้นของเรานะครับผมนะฮะต่อกันที่ทางด้านของ skill หนึ่งนะครับผมนะฮะจะมี damage นะครับผมนะแบบนี้ครับปิ้ว damage 2,900นะครับผมนะฮะต่อมาเป็น skill 2นะครับผมนะก็จะมี damage ประมาณนี้นะครับผมนะฮะโอ้ damage เท่าไหร่โอ้3,000เลยเหรอ oh my god นะครับผมนะต้องอุ้ย3,000แรงมากนะคุณผู้ชมฮะนี่ขนาดยังไม่ตื่นนะโอ้โหปาไป 3,000 เลยนะครับคุณผู้ชมอีก skill หนึ่งนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะมี damage เท่าไหร่นะครับผมนะพร้อมไปครับปิ้วตู้มอู้3,900เฮ้ยนี่ยังไม่ตื่นนะครับคุณผู้ชมทำไมมันแรงจังวะและ skill สุดท้ายของเรานะครับผมนะฮะนั่นก็คือ skill V แบบนี้นะครับผมนะฮะเป็นฝนเทียมทุยไม่ใช่เป็นฝนแสงนะครับผมนะฮะแบบนี้ครับปิ้วตุ้ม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 เฮ้ย damage 5,400เลยเหรอโอ้ยแรงจัดๆเลยนะครับผมนะฮะนี่มึงตื่นหรือไม่ตื่นวะเนี่ยใครบอกว่าผลแสงไม่ดีนะครับผมนะพี่เถียงตายเลยนะฮะโอ้โหส่วนตัวกล้าที่จะยืนยันและก็นอนยันเลยนะครับผมนะฮะโอ้โหแม่งโคตรแรงอะครับคุณผู้ชมโอเคโดยรวมเนี่ยก็มีประมาณนี้ผมนะฮะสำหรับผลแสงของเรานะครับผมนะฮะส่วนทางฝั่งซ้ายจอเนี่ยจะเป็นฉบับที่ยังไม่ตื่นนะครับผมนะฮะส่วนทางขวาจอเนี่ยจะเป็นฉบับที่ตื่นนะครับผมนะเดี๋ยวเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลยแล้วกันคุณผู้ชมฮะไปเลยครับโอเคเรามาต่อกันได้ผมนะฮะในฉบับที่ตื่นแล้วนะครับผมนะเดี๋ยวมาดูซิว่า damage เนี่ยจะต่างกันขนาดไหนแล้วก็แรงกว่ากันเท่าไหร่นะครับผมนะฮะอย่างแรกเลยนะครับผมนะฮะดูจากลักษณะภายนอกแล้วนะครับผมนะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไปเลยนะครับผมนะฮะคือคาถาแสงหรือว่าหอกแสงเนี่ยก็ยังเหมือนเดิมนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นเช่นไรอ่ะบอสกูหายเอ้ยเมื่อกี้มันยังอยู่ไม่ใช่เหรออ๋อมาแล้วแหม 5 บาท 10 บาทก็ยังเล่นนะครับคุณผู้ชมมาโอเคฮะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำการโจมตีธรรมดากันก่อนเลยนะครับผมนะพร้อมไปครับอู้ ดาเมจเท่ากันเลยนะครับผมนะฮะ718นะครับผมนะตามต่อด้วยที่ skill 1แบบนี้ครับปิ้วอู้3,400แรงกว่าเดิมด้วยนะครับผมนะแต่นะครับผมนะสามารถที่จะกดค้างได้เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้ากดค้างแล้วเนี่ยจะเป็นเช่นไรมั่งนะครับผมนะฮะพร้อม3ปุ๊บไปโอ้โหเย็บแหมม 5,700 เลยโอ้โหถ้าโดนบทนี่คือตายได้เลยง่ายๆเลยเนี่ยคุณผู้ชมคือจะบอกว่าความแรงของมันเนี่ยคือเทียบเท่ากับ ulti ทางด้านของผลแสงเมื่อกี้นี้เลยนะครับผมนะฮะผลแสงเท่าไหร่นะ 5,400 แต่ว่าทางด้านของ skill 1คือปาไปแล้วเนี่ยโอ้โห 5,700 แรงกว่าด้วยเดี๋ยวมาอีกรอบเลยครับผมนะพร้อม หมายครับปิ้วโอ้โหชัดเจนนะครับผมนะฮะไม่ใช่แล้วโอ้โหมึงไม่ธรรมดาแล้วคือผลแสงในฉบับที่ตื่นแล้วคือแบบโอ้โห skill แรงมากคุณผู้ชมโอ้โหไม่คิดไม่ฝันเลยเนี่ย skill ต่อไปเป็นร่างของ skill X นะครับผมนะฮะภาษาไทยเขาเรียกว่าจีเหล็กนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะเป็นยังไงนะครับผมนะพร้อมไปครับนี่จีอย่างนี้จี้จี้เข้าไปจี้เข้าไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้6,200แม่เจ้าคือมึงแรงเกินไปเปล่าแรงกว่า skill 1ด้วยคุณผู้ชมอะเฮ้ยเดี๋ยวถ้า skill 3นี่กูว่าไม่เป็นหมื่นเลยเหรอวะโอ้โหแรงเกินนะครับผมน้องๆแถม skill นี้นะผมนะฮะสามารถทำให้ศัตรูนั้นอยู่เฉยๆหรือว่าติด stun ได้นั่นเองนะครับผมนะฮะโอ้โหเป็น skill โคตรดีนะครับผมนะฮะเป็น skill จีเหล็กนั่นเองคุณผู้ชมมาต่อกันที่ skill 3กันเลยนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูซิว่าจะแรงขนาดไหนนะครับผมนะถ้าพร้อมแล้วไปครับนี่แบบนี้โอ้โห4,300เช็ดแค่มึงคือแรงแท้วะบอกก่อนเลยนะผมนะฮะว่าถ้าเอาไป PvP เดียเนี่ยผมนะฮะถ้าค่าหัวต่างกันมากๆด้วยเช่นกันนะครับผมนะฮะทำให้เรานั้นได้เปรียบอย่างมากเลยนะครับผมนะเพราะว่า skill มึงแรงขนาดนี้คุณผู้ชมฮะแต่ก็มีข้อเสียนะครับผมนะฮะค่อนข้างที่จะใช้ยากนิดนึงนะครับผมนะฮะอะไรประมาณนี้ครับตามต่อกันที่ทางด้านของ skill ulti กันบ้างนะครับผมนะฮะเดี๋ยวดูซิว่า ulti ของผลแสงในฉบับที่ตื่นแล้วเนี่ยจะมี damage เท่าไหร่กันบ้างนะครับผมนะฮะถ้าพร้อมแล้วไปครับปิ้วโอ้โห รัวจัดเลยคุณผู้ชมฮะ damage 5,000 ไม่ใช่ 5,000 6,200 นะครับผมนะฮะกูตกภาษาไทยขอโทษทีไม่ใช่กูตกภาษาอังกฤษนะครับน้องๆอยากจะบอกว่า damage นี้โอ้โหแม่งเป็นตัวหนังสือสีแดงด้วยครับผมนะฮะโอ้โหโคตรแรงเลยครับน้องๆถ้าเทียบกับอันที่ยังไม่ตื่นเนี่ยนะผมนะเทียบไม่ติดหรือว่าไม่กินฝุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมนะฮะทิ้งห่างริ้วเลยนะฮะโอ้โหเดี๋ยวลองมาอีกรอบนึงนะครับผมนะอันนี้ขออนุญาตแถมให้ละกันนะครับผมนะพร้อมไปครับ นี่โอ้โห 6,200แม่เจ้าตายเหอะโอ้โหถ้า damage จะเยอะขนาดนี้นะครับผมนะฮะสรุปโดยรวมเนี่ยนะผมนะฮะก็คือผลที่มันตื่นแล้วก็มี damage มากกว่านั่นเองนะครับผมนะฮะแต่ถามว่ามี damage มากกว่าเท่าไหร่ที่จะรวมไว้ตรงกลางนี้เลยนะครับผมนะฮะนี่คือ damage โดยรวมนะครับผมนะฮะว่ามันต่างกันขนาดไหนก็ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมนะฮะแล้วคุณผู้ชมนะครับผมนะฮะชอบแบบไหนบ้างกว่ากันระหว่างที่มันตื่นหรือไม่ตื่นนะครับผมนะฮะสามารถคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นผลอะไรนะครับผมนะสามารถคอมเมนต์กันได้เลยนะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบายว้าว
So you're still thinking.